สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ก็วันนี้พามาชมงานของทีมงานพี่โป้งแม็คโครนะครับผม ก็ไม่ได้มาชมผลงานนานนะ ก็วันนี้ มาดูงานเคลียริ่งปั้นหุ่น ตักร่องสวน1ไร่ครับผม ก็ ไม่ได้มาชมผลงานของทีมงานพี่โป้งนานแล้วนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ YouTube ช่อง แซ็ก แชแนล ด้วยนะครับผม ห่างหายกับทีมงานนี้ไป เกือบปีนะครับผม ต้อง ขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้ตามถ่ายเลยนะไม่ค่อยมีเวลานะครับผม นี่ก็ทีมงานเดียวกันนะครับ ก็เดี๋ยวพามา ดูร่องที่ ตักเสร็จไปแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังจะตัก ร่องที่ 2กับที่3แล้วนะครับ เนื้อที่1ไร่นะครับผม อีกไม่เกิน2วันก็น่าจะเสร็จครับผม อันนี้พี่เขาได้ ปั้นหุ่นทิ้งไว้นะครับแล้วก็ โรยปูนขาวไว้แล้วนะครับ2ร่อง ก็ ฝีมือก็ตาม ภาพตามวิดีโอเลยนะครับผมสนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับหรือว่า ติดต่อเบอร์ 065225 8421 นะครับผม อันนี้ก็ห่างหายกับทีมงานนี้ไปเกือบปีนะครับไม่ได้มาตามเลยนะ ก็พามาอยู่กับเจ้า โคมัตสึนะครับผม PC 60 รุ่น 6 นะครับผม บูมอาร์มเสริมนะครับผม ให้มันยาวขึ้นนะ ความกว้างของ ร่องสวนนะ80 เซนนะ ลึกก็ประมาณ 80 ครับผม อันนี้ก็ น่าจะเคลียริ่งปั้นหุ่น ทิ้งไว้นะครับแล้วก็มาตามตักร่องสวนทีหลังนะ ก็ยังคงรักษาสภาพแมคโครได้ ดีเยี่ยมเลยนะคันนี้ ถือว่าพิมพ์นิยมเลยนะครับรุ่น 6 กับรุ่น 5 นะ control สั้นนะผม เดี๋ยวพาไปชมร่องที่ ตักเสร็จไปแล้วนะครับผม อันนี้ร่องที่ตักเสร็จไปแล้วนะครับ เป็นแนวยาวนะ จะให้ดูลำบากนิดนึง เพราะว่า เดี๋ยวผลงานมัน เดี๋ยวเจ้าของเขาจะว่าครับเดินลุยเข้าไปนะ เอาให้ดูได้แค่ คร่าวๆแล้วกันนะครับ ตามนี้เลยนะ ผมไม่กล้าลุยเข้าไปนะ เดี๋ยวเจ้าของเขาว่าเอานะครับ เดี๋ยวกลับมาดู การทำงานของ โคมัสึนะครับ PC 60 รุ่น 6 นะครับผม ทำงานต่อนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับ หน้างาน เนื้อหาสั้นๆนะครับ ก็ขอยุติการอธิบายไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ มาดูวิธีการตักร่องสวนนะครับผม